บริเวณบ้านอำเภอซำสูงครับติดกับ บ้านดอนกระยอมบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นเรานี่เองครับ รอบรั้วอำเภอบ้านไผ่ครับก็จะมีรวงข้าว เหลืองอร่ามครับ เรียกว่ารวงข้าวครับที่พี่น้องชาวนา ที่พี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่นำมาประดับตกแต่ง รอบๆบริเวณรั้วบ้านครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมงานเทศกาลไหม ได้มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับ นี่ครับเป็นชื่อเดิมของอำเภอบ้านไผ่ครับบ้านดอนกะยอม บ้านไผ่ นี่ครับ การแต่งตัวแบบย้อนยุคแบบวิถีบ้านๆจริงๆครับ ราคาก็พอซื้อหาได้ครับยัง จักซี่เท่าไหร่เนาะครับนี่
อันนี้เป็นเสื้อพับจ้ะสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
พับสี่พับจ้ะ
สี่พับนะครับเป็นเสื่อสี่พับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็ผืนละห้าสิบบาทนะครับใช้ปูนั่ง เนาะเวลาไปปฏิบัติธรรมไป ปริวาสกรรมอย่างนี้เนาะ เอาไปนั่งเนาะ อันนี้กระเป๋าจากกกครับสี่ร้อยเก้าสิบบาท นี่แหละครับผลิตภัณฑ์จากกก ที่พี่น้องชาวบ้านไผ่นำมาทำเป็นกระเป๋าทำเป็นเสื่อ นี่แหละครับกกครับ